สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังเดินทางออกจาก หาดใหญ่ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่อำเภอรัตภูมิ ไปทำไมเหรอ มันมีจุด เช็คอินอยู่จุดหนึ่งที่เขาเรียกว่า เขาคูหา เป็น จุดเช็คอินที่ สายลุยสายปีนเขาต้อง ไปทดสอบ ร่างกายของตัวเองสักหน่อยว่า จะขึ้นเขาไหวหรือเปล่า ออกจากอำเภอหาดใหญ่มา ประมาณ30กว่ากิโลก็ น่าจะถึงแล้วนะ ผมไม่เคยขับรถผ่านหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยขึ้นไปเดี๋ยวทริปนี้จะลอง พาเพื่อนๆขึ้นไปดูว่ามันจะวิวมันจะสวยงามแค่ไหนสมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปครับผมเดินทางครับผม ขับรถมาประมาณเกือบ30นาที เราก็จะมาถึงสี่แยก คูหา เราไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราจะตรงไปครับผม จะเพื่อนๆจะ เห็นภูเขาที่อยู่ข้างหน้าผมไหม นี่แหละ ตรงนี้แหละที่เราจะไปขึ้นกัน เลยสี่แยกคูหามา ประมาณ1 กิโลกว่าๆ ก็จะมีทางเข้าอยู่ซ้ายมือ ตรงสะพานเนี่ย สะพานคลองตะเคียน หวังว่ามันน่าจะเข้าทางนี้นะ น่าจะใช่แหละไปเรื่อยๆเดี๋ยวถามชาวบ้านแถวนี้เอาว่า เขาขึ้นเขากันทางไหนนี่เห็นไหมครับ นี่แหละเราจะไปตรงนี้กัน ขับเข้ามาประมาณ1 กิโล ก็มาถึงหน้าผาตรงนี้นะสวยนะตรงนี้นะ มาถึงภูเขาแล้วครับผม ไปเดี๋ยวไปหาทางขึ้นกันว่าขึ้นทางไหน มีนักท่องเที่ยวไหมเนี่ย อ๋อมีรถอยู่ ถึงแล้วครับผมเขาคูหา ไปครับผม ขึ้นเขาก่อน ต้องเดินเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาได้หน่อยนึง ก็เจอทางแยก เลี้ยวขวาไปจุดชมวิว เลี้ยวซ้าย ไปไหน ผมว่าก็ต้องไปทางนี้แน่ๆอ๋อมีคนมาแล้ว น้องครับทางขึ้นทางนี้ไหมครับ โอเคครับผม ไปเลี้ยวขวาไปต่อครับผม ตอนเดินก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า ทางขวามือผมเนี่ยแถวนี้ เป็นหน้าผา <laughs> เป็นหน้าผาลึกเลย แต่ตรงนี้วิวสวยนะ เขาก็จะเอาเชือกมากั้นไว้ ห้ามเข้าใกล้นะครับเพราะว่า หินบางทีมันอยู่มานานแล้วมันอาจจะ ผุอะไรเงี้ยอาจจะเหยียบแล้วมันอาจจะ ลื่นลงไปก็ได้ เป็นไงครับวิวตรงนี้ ลมเย็นดีครับ วิวก็สวยลมก็เย็น ไปหนทางอีกยาวไกล ไม่น่าจะไกลแล้วมั้ง น่าจะครึ่งทางแล้วล่ะ ไปนู่นเราจะไปนู่นกัน ไปต่อครับผม โห ทางนี้ชันมากเลย เดี๋ยว ขึ้นตามเชือกดีกว่าเขาจะมีเชือกไว้ให้จับด้วยไหม ไป ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก นู่น ทุกคนเห็นธงอยู่ไกลๆไหม นั่นแหละ จุดหมายของเราจะอยู่บนนั้น เราจะขึ้นไป สูงสุดของเขาคูหากัน ผู้พิชิตเขาคูหา ไป ปีนต่อครับผม นี่ต้องปีนเชือกเลยนะเนี่ยมีเชือกอยู่ไหม ไปครับผม มาถึงยอดแล้ว เดี๋ยวไปที่ธงนู้นดีกว่า ไป หอบเลยผม ไปทางนู้น ขึ้นมาถึงแล้วครับทุกคน โอ้โหขึ้นไม่ได้ไหมเนี่ยบนเนี้ย น่าจะได้นะ สบายสบาย ถึงยอดแล้วครับ โอ้โห ให้ดูวิว360องศาเลย ข้างบนนี่ลมเย็นมากเลย ถึงแดดจะออกนะแต่ลมก็เย็น เป็นไงครับผม สวยไหม เป็นไงเพื่อนๆ เห็นวิวแล้วหายเหนื่อยเลยไหม ผมหายเหนื่อยเลยนะ ขึ้นมานั่งชมวิว ชิวๆแบบนี้ ข้างล่างจะเป็นทุ่งนากับสวนปาล์ม ข้างหลังสุดนู่นเลยเห็นไกลๆนะ เป็นทะเลสงขลา ที่นี่เขาเรียกเขาคูหา เพราะอะไรก็ถึงเรียกเขาคูหา เท่าที่อ่านประวัติมาเขาบอกว่า สมัยก่อนน่ะ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเอาโคกับควายมาเลี้ยงตามตีนเขาแถวเนี้ย อยู่ๆโคกับควายมันก็หายไป หายโดยไม่มีสาเหตุ หายแบบ หาต้นตอไม่เจอว่าหายไปได้ยังไง พอมันหายไปบ่อยเข้าเขาก็เลยตั้งชื่อเขาว่าเป็นเขาโคหาย เรียกเขาโคหายมา เรื่อยๆจน มาผิดเพี้ยนเป็นคูหาคูหา เขาก็เรียกเขาคูหาตั้งแต่นั้นมาเลย ทำไมมันถึงเกิดสถานที่แบบนี้เหรอฮะ สมัยก่อนเขาทำไอ้เหมืองหิน เป็นเหมืองหินโรงโม่หินน่ะ เขาขอสัมปทานมาขุดเจาะ ระเบิดหิน เอาไปทำก่อสร้างทำถนนอะไรพวกนี้ หลังๆมา สัมปทานคงหมดอายุเขาก็เลยไม่ต่อแล้วก็ เลิกทำเมืองหินไป พอเลิกทำเขาก็ปล่อยเป็นสถานที่ ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปมาดูมาชมวิว แถวนี้ก็จะมีลานสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้กางเต็นท์ด้วย ก็ดีครับสวยดี เดี๋ยวมีโอกาสจะมากางเต็นท์ที่นี่ ไปได้เวลากลับแล้วครับผม ยังไงทริปหน้าจะไปไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามและกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย จะไปไหนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ